ปลูกต้นมะม่วง มนุษย์และสัตว์โลก ล้วนถูกลิขิต ให้เกิดมาเพื่อชดใช้กรรม จากในอดีตชาติทั้งสิ้น คนที่ตั้งหน้าทำแต่ความดี ทำไมจึงไม่ได้ดีเหมือนคนชั่วบางคน หลังจากที่หลวงพ่อได้เมตตา คลี่คลายความเคลือบแคลงสงสัย ในการเจริญพระกรรมฐานให้ข้าพเจ้า จนเกิดความกระจ่างแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้พยายามฝึกฝนตนเองไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้ว่างเว้น จนสามารถคลี่คลายที่จะทรงฌานสอง ได้ในทันทีที่คิดจะเจริญพระกรรมฐาน กล่าวคือ แค่เพียงแค่คิด แล้วสูดลมหายใจเข้า ยังไม่ทันออกก็สามารถ เข้าสู่ฌานสองได้แล้ว และต่อจากนั้นเพียงแค่ 2-3 นาที ก็จะสามารถเข้าสู่ฌานสามได้แล้ว ก็ทรงอยู่เช่นนั้นเป็นระยะเวลา ที่ยาวนานพอสมควร แต่ยังไม่สามารถทรงฌานสี่ได้ ตามระยะเวลาที่ตั้งใจไว้ และในขณะที่ข้าพเจ้ากำลัง มุ่งที่จะเจริญพระกรรมฐานอยู่นั้น ก็บังเอิญมีเรื่องเรื่องหนึ่ง เข้ามาขัดจังหวะ ก่อให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัย ในผลการปฏิบัติ ว่าจะไม่มีผลดีจริงตามที่คิด กล่าวคือ ในขณะนั้นมีการฝึกซ้อมรบกองบินสี่ ถึง3 วัน 3 คืน และในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้น ข้าพเจ้าและบรรดาผู้ที่เข้ารับการฝึกทั้งหมด ก็จะตั้งอยู่ณที่ตั้งกองบัญชาการ ฝึกตลอดเวลาอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานของศูนย์ข่าวที่ข้าพเจ้าต้องรับผิดชอบนั้น หนักมาก เพราะเป็นการฝึกรบทางกระดาษมิได้รบจริง ดังนั้นข่าวที่ทางหน่วยเหนือส่งมาก็ดี และการปฏิบัติ ที่ทางกองบินสี่ จะต้องรายงานไป อย่างหน่วยเหนือก็ดี จึงมีมากมายจนข้าพเจ้า ต้องโดดเข้าไปช่วยเจ้าพนักงานศูนย์ข่าว ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าพเจ้าเอง รับส่งข่าวด้วยตนเองตลอดเวลา นอกจากนั้น ข่ายการติดต่อสื่อ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ก็ดี โทรคมนาคมก็ดี มักจะเกิดปัญหาในทุกครั้งที่ฝนตก ซึ่งข้าพเจ้าก็จะต้องควบคุม ผู้ใต้บังคับบัญชาออกตรวจซ่อม หนาวสั่นกันอยู่กลางฝนอีกด้วย ในขณะที่นายทหารสัญญาบัตรของกองพันสี่ทั้งหลาย นั่งล้อมวงจิบกาแฟคุยกันบ้าง เล่นไพ่ เล่นโดมิโนบ้าง นานๆครั้ง จะชะโงกหน้ามาขอดูข่าว ที่รับที่ส่งบ้างเท่านั้น แต่สิ่งที่เขาเหล่านั้นระวังกันมากที่สุด ก็คือผลัดกันควบคุมดูว่า รถผู้บังคับกองบินซี จะเข้ามากองบัญชาการฝึกหรือยัง หากเห็นรถมาแต่ไกล วงสนทนาวงไพ่วงมิโนแตกทันที และทุกคนจะรีบเข้าประจำที่ ดึงเอกสารต่างๆออกวางตรงหน้า ปั้นสีหน้าเคร่งเครียด เสมือนว่าผ่านงานหนักมาอย่างล้นหลาม และบางคนยิ่งกว่านั้น วิ่งออกไปรับหน้าผู้บังคับบัญชากองบินถึงที่รถ พร้อมกับรายงานผลการปฏิบัติในการฝึกมาทั้งหมด ให้ผู้บังคับบัญชากองบินทราบ ทั้งที่หาใช่หน้าที่ของตนไม่แต่อย่างไร ทั้งนี้เพราะหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละสายงาน ก็ได้แบ่งไว้โดยชัดเจนแล้ว หน้าที่ผู้รับผิดชอบแต่ละสายงาน ต้องเป็นผู้รายงานเองถึงจะถูก เมื่อการฝึกซ้อมรบเสร็จสิ้น ก็มีการสรุปผลและติชม ผลที่ออกมาก็คือทุกสายได้รับคำชม ยกเว้นสายงานสื่อสารที่ข้าพเจ้ารับผิดชอบ เพียงสายงานเดียวที่ถูกตำหนิ ว่ายังมีขีดความสามารถต่ำ ไม่สามารถสนับสนุนแผนยุทธการ และหน่วยงานอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันเป็นผล ให้ปีนั้นข้าพเจ้าเกือบถูกงดบำเหน็จ ในขณะที่เพื่อนๆในสายงานอื่น ได้บำเหน็จสองขั้นกันโดยทั่วหน้า เรื่องนี้ได้ประทับรอยแห่งความผิดหวัง ท้อแท้เกลียดชัง และไขว้เขวลงในจิตใจของข้าพเจ้าเป็นอย่างมาก นี่หรือคือความยุติธรรม ข้าพเจ้าอยากจะหัวเราะเยาะฟ้าดินให้ก้องโลก คนนั่งคุยกัน นั่งเล่นไพ่ นั่งเล่นโดมิโน ต่างได้รับคำชมเชย และบำเหน็จสองขั้นเป็นการตอบแทน ส่วนข้าพเจ้าซึ่งทุ่มทั้งแรงกายแรงใจให้กับงาน กับถูกตำหนิ และเกือบถูกงดบำเหน็จนี่ หรือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มีไหม การที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้ข้าพเจ้าต้องคิดหนัก และยิ่งคิดหนักก็ยิ่งเกิดความกลัว และไม่แน่ใจว่าในผลของการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบยิ่งขึ้น ลักษณะคือในระยะเวลานั้น กองบิน4มีทหารอเมริกัน เข้ามาตั้งฐานทัพอยู่ ทำให้มีพ่อค้านักธุรกิจเข้ามาประมูลงานกันอย่างคับคั่ง ทั้งงานก่อสร้างอาคาร สำนักงาน ถนน สนามบิน ตัดหญ้า ขนขยะ รถเช่า ร้านอาหาร ร้านขายของต่างๆ ตลอดจนในด้านบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ดีตามสโมสรของอเมริกันด้วย ปรากฏว่าข้าราชการกองบินสี่ ที่ร่ำรวยขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตา นั่นก็คือบรรดาข้าราชการ ที่หลบเลี่ยงงานราชการ แล้วใช้อำนาจหน้าที่ของตน วิ่งเต้นช่วยเหลือบรรดาพ่อค้าบ้าง ร่วมมือกับทหารอเมริกัน เอาของ PX เช่นเหล้าบุหรี่เครื่องเสียง ทีวีตู้เย็นไปขายบ้าง ข่มขู่ผู้เข้ามาประมูล ขอค่าคุ้มครองบ้างเป็นต้น และนอกจากเขาเหล่านั้น จะพากันร่ำรวย ด้วยการเลี่ยงงานราชการแล้ว แทนที่ผู้บังคับบัญชาจะตำหนิหรือทำโทษ กลับได้รับการสนับสนุนยกย่อง และความเกรงอกเกรงใจเป็นพิเศษเสียด้วย ด้วยเหตุที่เขาเหล่านั้น มีบุญคุณหาเงิน มาช่วยสวัสดิการของหน่วยสิ้นปี เผลอๆยังแอบขั้นเสียด้วยซ้ำไป ส่วนข้าราชการดีๆที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ทำงานให้หน่วยนั้น อย่าว่าแต่ถึงขั้นเลี่ยงงานเลย เพียงแค่มาทำงานสาย หรือช้าไปเพียง5 นาที ก็ถูกทำโทษแล้ว นี่หรือคือความยุติธรรม นี่หรือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นอกจากนี้ยังมีคนเลวๆอีกมากมาย ที่สอให้เห็นเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดแจ้งว่า คดโกงประชาชนโกงกินบ้านกินเมือง ลบหลู่ศาสนา และกระทำตนเป็นมารสังคมตลอดเวลา โดยหาได้สนใจในเรื่องของทาน และภาวนาไม่แม้สักน้อยนิด แต่ได้ดิบได้ดี ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีชื่อเสียงเกียรติยศ จนเป็นถึงรัฐมนตรีได้ก็มีไม่น้อย เมื่อข้าพเจ้าบังเกิดความเคลือบแคลงสงสัยขึ้นมาเช่นนี้ และได้พิจารณาแล้วเห็นว่า ไม่สามารถคลี่คลายความเคลือบแคลงสงสัย ในข้อนี้ได้ ก็จะเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวง ในการเจริญพระกรรมฐาน ดังนั้นในวันหนึ่ง จะไปกราบนมัสการหลวงพ่อ แล้วเล่าเรื่องราวต่างๆที่ข้าพเจ้าข้องใจ ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมด แล้วเน้นถามว่า หลวงพ่อครับ คนที่ตั้งหน้าตั้งตากระทำความดี ทำไมจึงไม่ได้ดี เหมือนคนชั่วบางคนครับ ถ้าคุณเริ่มปลูกต้นมะม่วงในวันนี้ คุณจะเก็บกินผลมะม่วง ได้สักเมื่อใด หลวงพ่อย้อนถาม กระผมก็บอกว่า ผมก็ไม่ค่อยจะมีความรู้ในเรื่องมะม่วงนัก แต่ที่บ้านผมปลูกไว้ไม่ต่ำกว่า4 ปี 5 ปี จึงจะออกผลครับ ข้าพเจ้าตอบ ชักลังเลไม่แน่ใจ ว่าหลวงพ่อฟังเรื่องที่ข้าพเจ้าเล่า หรือฟังคำถามของข้าพเจ้าหรือเปล่านะ ตอนปลูกคุณเหนื่อยไหม หลวงพ่อถามไปเรื่อย เหนื่อยสิครับ รถดินหน้าบ้านมันเปรี้ยว ต้องขุดหลุมกว้างถึง1 เมตร ยาว1 เมตร ลึก1 เมตร แล้วหาดินใหม่มาใส่แทน อีกทั้งยังให้ปุ๋ย และเอาปูนขาวลงไว้รอบๆหลุมอีกด้วยครับ ข้าพเจ้าตอบตามความเป็นจริง ปลูกต้นมะม่วง แต่ก็ยังไม่ได้กินผลในทันที แล้วตอนนี้คุณต้องคอยดูแลต้นมะม่วงของคุณอีกหรือไม่ หลวงพ่อยังถามเรื่อยไป ไม่แล้วครับ ปล่อยทิ้งๆขว้างๆ หากเกิดขยันเมื่อไร ผมจึงรดน้ำให้บ้าง แต่นานๆทีครับ ข้าพเจ้าตอบ และมันออกลูกให้คุณกินทุกปีไหม หลวงพ่อถามแบบยิ้มยิ้ม ข้าพเจ้าตอบไปทุกปีแหละครับ มากบ้างน้อยบ้าง สุดแล้วแต่ว่า เพลี้ยจะลงหรือไม่ครับ ข้าพเจ้าตอบตามความเป็นจริง คุณคิดบ้างไหม ในขณะนี้คนที่เขาเพิ่งเริ่มปลูกมะม่วง เขาอิจฉาคุณนะ เพราะเขาต้องลงทุนลงแรงเหน็ดเหนื่อย ถางหญ้าขุดหลุม รดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ย ฉีดยาฆ่าแมลง เพื่อทำนุบำรุงต้นมะม่วงเขาอยู่ทุกวัน มีไหนซ้ำ มะม่วงก็หาได้ออกผลมาให้เขาได้ชื่นชม เก็บมากินได้บ้าง ผิดกับคุณ ซึ่งนั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆ มะม่วงของคุณก็ออกดอกผลให้คุณได้กินอยู่ทุกปี หลวงพ่อพูดเรื่อยๆ อ้าว เขาจะมาอิจฉาผม ก็ไม่ถูกสิครับ เขาน่าจะคิดย้อนกลับไป เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วสิว่า ในขณะที่เขามัวแต่เที่ยวเตร่ หาความสุขอยู่นั้นน่ะ ผมต้องลงทุนลงแรง อาบเหงื่อต่างน้ำมากับเจ้าต้นมะม่วง ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปว่าเขาเลยนะครับ น้อยแน่ พอเริ่มลงมือปลูกก็จะกินผลเลย เป็นไปได้ยังไงกัน ก็ต้องเหนื่อยไปก่อนสิครับ อีก 5-6 ปีโน่น จึงค่อยกินมะม่วงที่ปลูก ผมเองก็ต้องรอเหมือนกันนะครับ ข้าพเจ้าตอบด้วยเหตุด้วยผล นี่คุณตอบคำถามของคุณเอง แทนฉันไปหมดแล้วนะ หลวงพ่อพูดยิ้มยิ้ม แล้วเมื่อเห็นข้าพเจ้านั่งงงอยู่ ก็อธิบายต่อไปว่า คนที่เขาร่ำรวย มั่งมีสีสุขนะ หรือประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานนั้น ก็เพราะเขาได้สร้างสมกรรมดีมาแล้ว ในอดีตชาตินั่นเอง ดังนั้นเมื่อเขาเกิดมาในชาตินี้ บุญที่เขาได้สร้างสมจึงตอบสนองให้เขามีชีวิตอย่างสุขสบาย แต่ถ้าเขามัวแต่นั่งกินบุญเก่า โดยไม่สร้างบุญใหม่เพิ่มเติมในชาตินี้ ไม่หนำซ้ำกลับสร้างแต่กรรมชั่ว ดังที่คุณได้เล่ามา ก็นับว่าเขาเหล่านั้น ตกอยู่ในความประมาทอย่างมาก และเป็นที่น่าเสียดายยิ่งนัก เพราะถ้าเมื่อใดบุญเก่าหมด กรรมชั่วก็จะตามมาสนองเขาทันที อาจได้รับผลกรรมทันตาเห็น ในชาติปัจจุบันก็ได้นะ แต่ถ้าบุญสนองไม่ทันในชาตินี้ เขาก็จะต้องไปรับกรรมชั่วในชาติหน้า ภพหน้า อยู่ดีหนีไม่พ้นหรอกนะ มนุษย์และสัตว์โลก ล้วนถูกลิขิตให้เกิดมาเพื่อชดใช้กรรม จากในอดีตชาติทั้งสิ้น ใครทำกรรมดีมา ก็ได้เสวยสุข และใครทำกรรมชั่ว ก็ต้องชดใช้กรรม หลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนเกิดมาแล้วหากได้สร้างแต่คุณงามความดี ก็จะได้ไปรับส่วนกุศล ผลบุญตอบสนองเอาในชาติหน้า เหมือนเช่นคนที่เริ่มปลูกมะม่วงในขณะนี้ ก็จะได้ไปกินผลมะม่วงในอีก 5-6 ปี นั่นแหละ ส่วนผู้ใด แม้ร่ำรวยมั่งมีสีสุข หากประกอบกรรมชั่วไว้ในชาตินี้ ก็จะต้องไปชดใช้กรรมชั่วในชาติหน้า